ฝันดีไหมพี่น้อง
อืม
ที่ว่า
มื้อวาน
ไปผีกองถอยอะ
แม่นมื้อวานนี่
อืม
ที่อาจารย์ไป วัดร้อยต่อ
วัดร้อยต่อ
มัน วัดร้อยต่อ
วัดลอยต่อคือว่าลอยต่อค่ะ
มันต่อหลายไหม
อืม
ต่อไม้
ต่อไม่หลายพี่น้อง
เพิ่น
อืม
ร้อยต่อ
สะสมหากไม้
มันนี่ก็เลยไปพ้อกองกันไหม เมื่อคืนนี่เพิ่นก็เลยไปหาอาจารย์ ในฝัน มาเข้าฝัน เราก็ดีใจเพิ่นว่า ดีใจว่าเราได้ พ่อกับอาจารย์อาจารย์ก็เลยว่าโอ้ถ้าสิมาหาอีหลีนี่ก็ ต้องมีแนวมาแลกข่อยเด้เพิ่นว่า เจ้าอยากได้หยังก็เลยว่าเราว่าเราอยาก
อืม
ได้แนวกินแนวอยู่แนวกินว่าซั่น
ผีกองถอย
ผี ผีเหรอครับอาจารย์
แม่น เพิ่นมีสู่สองคนเด้เพิ่นมากับหมู่แหม
เป็นกองเก่า
อืม
เป็นกองโบราณ
เนาะ กองโบราณ
ที่อาจารย์ ไปเที่ยวเมื่อวานนี้แหละ
ครับผม
ก็เลยไปเห็น
แต่ว่าเมื่อวานนี้อาจารย์เห็นเลขอยู่ข้างๆด้วยล่ะ ข้างกองนะแม่ตัวใดก็
แม่นเมื่อวานนี้อยู่ข้างกอง
พศใดเพิ่นเฮ็ด
พ.ศ. 2534
โอ้
2534อยู่ข้างกอง
กองน่ะ2534หรือ32
34
สาม
34เนาะ
สามสี่ใช่ไหม
34
2534
สองห้า
2534
ทางกอง
มีแอดมินถามอาจารย์อยู่ว่าอาจารย์ไม่ได้เข้าไปตอบอาจารย์ไปดูว่า ถามว่าอาจารย์ได้ยินก่อนที่เขาจะเขียนไว้ใช่ไหมได้ยินก่อนเลย
ได้ยินว่า
ได้ยินแบบไหน
ไปรูปกองอ่ะเพิ่นบอกว่า34 34ว่าซั่น
โอ้
34 34อันก็เลยอาจารย์ก็เลยถามว่าแม่นอัน ซื้อหยังน้อเพิ่นว่าข่อยอยู่ในกองนี่ล่ะว่าซั่น ข่อยอยากได้บุญนำว่าซั่น
อืม
เขาอยากได้บุญนำอันนี้เป็น ความเชื่อนะครับอย่าไปเชื่อนะเพราะอาจารย์ฝัน นะครับมันเป็นความฝันของอาจารย์แต่ว่ากับบ่เคยฝันเลยแต่ว่าภูมิตรงนั้นน่ะแรงจริงๆเพราะว่าเมื่อวานที่อาจารย์เข้าไป
เป็นความฝัน
มีแต่ของที่ว่าเป็นไหโบราณเยอะเยอะมากจริง แล้วก็ ในความฝันนะฝันเห็นแต่ไหพี่น้องเอ้ย
<laughs> ไปเจอไหหลายเหรอครับอาจารย์
ร้อนไหด้วยผู้
ไปพ้อไหหลาย
ไหเยอะมากเลยแล้วก็ไม่ใช่ไหธรรมดานี่ไหมันมีกระดูกด้วยนะครับ
เออ อื
ก็คือบอกไงเนาะเขาเจ้าก็อยากได้บุญนำ
ม ครับ
ก็เลยว่าโอ้ บ่เคยฝันแบบจังซี่ ก็เลยว่า สีมาให้เลขตัวไหนเนาะนะ เมื่อวานนี้ อาจารย์ก็ไปดูที่ต้นตะเคียนด้วยแหละ
อืม
มันก็เลยตรงกัน32
ต้นตะเคียน
32 34
อยู่ในวัดนะวะค่ะ
แม่น32 34
บัดนี้ไหหลายๆนะอาจารย์สัมผัสหยังได้บ่
ก็คือสัมผัสได้เลยก็ถึงได้กลับไปนอนฝันนี่แหละ ไม่เคยฝัน ไม่ <laughs> เคยเห็นไหเยอะขนาดนี้ทั้งทีไหก็คือมีตั้งแต่อายุ เกิน100 ปีขึ้นไปนะครับ
ค่ะ กองกันเจ้งเพ่งอยู่เนาะว่าเนาะ
แม่นของหลายอย่าง ก็ วันนี้ก็ เพิ่นก็มาบอกเพิ่นบอกว่า เพิ่นให้มานี่เพิ่นให้มาตัวนี้นะ
เขียนเอาก็ได้ค่ะอาจารย์
เอากระดาษให้อาจารย์หน่อย
เอากระดาษเขียนนะเออให้อาจารย์
กระดาษ
เพิ่
เขียนหน่อย
กับปากกาไหม
นมานำเขาฝันเมื่อคืนนี่
แมน
เด็กผีกองนั่นแหละครับอาจารย์
ไม่ใช่เด็กได้เป็นผู้ชาย
โอ
ผู้ใหญ่บ่
้
อยู่ในกล่องนั่นแหละ
ผู้ชายกับสิอายุครับแม่นเข้ากับสิประมาณ50ต้นๆนะ
ตามบอกเลขถึงบ้านเลยเหรอครับ
ใช่
กองผีเก่ากองผีกองถอยปูแล้วว่า
โอ้ เอามาลุ้นตัวเลขกันนะครับผีตามอาจารย์ไปนะฮะ
บาท เลขงามตัว
แล้วแต่สิหากใส่เด้อเพิ่นให้มาตัวนี้ก่อน
เลข
สอง
อืม
สวยเลขสวยค่ะ
ตัว นะ
นั่น
อันนี้คือผีกองถอยให้นำเขาฝัน
แม่น
เมื่อคืนนี่
น้ำเขาฟัง
71 กับ34
แม่น เห็นไหม
เพราะว่าเมื่อวานอาจารย์ไปรูปกองเนาะ
71 กับ 34
1 3 4
อันนี้อาจารย์ฝันนะครับ
ค่ะ
อาจารย์ยังไม่ได้ตีว่าอาจารย์ชอบตัวไหนนะ
ฝันคือมาบอกเป็นตัวเลยบ่อาจารย์
อันนี้ฝันซื่อๆแมนมาบอกเป็นตัวเลย เพิ่นขึ้นให้เลยแต่ว่าตัวนี้อันนี้เห็นชัดเลยนี่ ตัวนี้เห็นในกล่อง
34
เออ
เห็นในกล่องคือ เห็นมันขึ้นลอยมาในกล่องมากไหม
อืม
ค่ะ
อยู่ในกล่อง
ตอนที่อาจารย์ไปรูปไปตีนะเพิ่นกระซิบใส่หูเลย
มันบ่แม่นกระซิบมันเป็นแบบว่าพ่ออาจารย์เอามือลูบกองนะมืออาจารย์นะชาไปหมดเลย
อืม
ชาในความรู้สึกคือมันเป็นตัวเลขอยู่ในกองอะล่ะ
อืม
ครับ
คือเอ้าคือมีตัวเลขตัวนี้วะอาจารย์ก็เลยว่า แม่นแท้บ่ก็เลยถามว่าแม่นตัวนี้บ่เอามาได้ใส่ตัวนี้
อืม อืม
อยู่ในกองนี่ล่ะเพิ่นว่าจังซี่
อืม
เนี่ยตัวนี้
อาจารย์ก็ได้ไปย่างเบิ่ง
ก็เลยย่างไปเบิ่งเอ้าเพิ่นเอาเลขมาได้ใส่มันละตรงกันครับอยู่ในกล่องนั่นนะพี่น้อง
34
อืม
เขาเอิ่นเลขที่แล้ว
อันนี้เป็นความฝันของอาจารย์ใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นความฝันเมื่อคืนนี้
อ
แต่71 นี่แหละค่ะ
ื ม
71นี่ก็ลอยมา
ครับ
ตอนฝันเด้
ครับ
จ้า
ตอนฝันนี่ก็คือได้71แต่ว่าที่ไปเมื่อวานนี่คือตัวนี้
ครับ
แต่ว่าเป็นคนคนเดียวกันมาบอกเรามาน้ำกันสองคน
ลอยในความฝัน
แม่นลอยในความฝัน
ค่ะ
เพิ่นมาน้ำกันสองคน คันบอกว่าไงเนาะเพิ่นสิมาขอกินเหล้าไม่ได้ผูก
เอาลงก่อนก็ได้ค่ะอาจารย์
อื ม
แสดงว่าเพิ่นอยากกิน
เพิ่นอยากกินเหล้า
เพิ่นอยากกินเหล้า
เป็น สมัยโบราณเนาะ
เพราะว่าแม่เพิ่นอยากกินเหล้าอยากกินเหล้าอยากสูบยา เพิ่นก็เลยมาขอ
อืม
เพ่งได้จังสิได้กินกันเอาแนวมาแลกเด้ออาจารย์มาสิ
ครับ
ค่ะ
เอาแนวมาแลกเด้อจังสิได้กินคันบ่มีแนวแลกบ่มีเงินไปซื้อเด้ว่ะ
คันแตกตัวนี้จะได้นำไปหากองใหม่ที่กัน เนาะ
อืม
จะได้เลี้ยงเราเพิ่นเนาะ
อย่าตั๋วเนาะ
ครับ
ห้ามโกหกนะครับ อย่าโกหกเด้อผีเด้อบอเดี๋ยวบอกว่าไผเด้
บอกกับผี
<laughs> บอกว่าผีเด้
คือผีที่ภูมิเมื่อวานตามไปบอกอาจารย์
ใช่
คือผีภูมิใช่ไหมครับ
ผีภูมิ
ใช่ผีภูมิที่อยู่ในกองนั่นแหละ
แต่ตัวเลขของอาจารย์คือตัวไหนครับตัวเลขของอาจารย์
จะเอาเลยเหรอ
ไม่ที่เราต่องวดกันไป
ที่เราต่องวดกันใช่ไหม
ครับ
ตัวหมด
240
ต่องวด240 มา
ยังไม่ได้ทำคลิปอาจารย์เลย ที่แต่อาจารย์บอก
มี FC คอมเมนต์มาครับผม
เหรอเอาอย่างนี้เดี๋ยวรอ
แล้ว 240คืออะไร
ติดตามแล้วกัน
อ่า
รอติดตามเพราะว่าตามจริงอาจารย์
อืม
ก็อยากจะ ให้อาจารย์มั่นใจก่อนแต่ว่ามันมีอยู่ในใจอยู่แต่
อ่า
อืม
ยังไม่บอกตอนนี้
ขอให้มั่นใจ
ให้
อืม
ก่อน
มั่นใจก่อน
อืม
ครับ
แต่ว่าที่เอาไปนี่ที่หลายๆตัวนี่ที่ได้ไปเนี่ยเอาไปซื้อลอตเตอรี่มันก็ออกอยู่ข้างหน้าข้างหลังก็ออกอยู่นะ
อืมอืม
แต่ยังไม่ใช่เลขของอาจารย์
ยังไม่ใช่เลขของอาจารย์ยังไม่ใช่
แท้ๆโอ
ยังบ่ทันตัวเน้น
อันนี้ก็คือ้ว่าแต่ละมองไปอาจารย์ก็ไปคือพูดง่ายเนาะก็ไปหาแนวทาง
ครับ
ไปดูว่า เมื่อวานเนี้ย เมื่อวานนี้ก็ไปไหว้ องค์พระธาตุทอง
อืม
แต่ก่อนอาจารย์เคยถูกหวยอยู่นั่น
อืม
พระธาตุโพนทอง
พระธาตุโพนทองโอ้เห็นอาจารย์ว่าอยู่อาจารย์ได้เลขว่าล่ะไป
ใช่ ได้
นั่น
ไปพระธาตุโพนทองนี่อาจารย์สมัยแต่ก่อนที่อาจารย์ถูกเนี่ยอาจารย์ถูก50
อืม
อืม
แล้วทีนี้ <laughs> เมื่อวานอาจารย์ไปรู้ไหมมันออกตัวไหนจุดธูปมันออกตัวเดียวกันเลย
ตัวใดค่ะ
มันออกตัวนี้ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งมันไม่เต็มนะ
อืม
ยัง เอา
นี่ ธูปมันขาดเท่านี้ไหมพี่น้องสีบางเลย
500 ตัวนั้น
อืม
นี่
อืม อาจารย์ได้ว่าท่านมั่นใจ ตัวนี้บ่สิปล่อยนี่
มันก็เลย กับ
ยังบ่ทันคัก
ว่าท่านอยากบอกครับผม
<laughs>
แล้วแต่ชอบเนาะ
ครับ
นั่น
อย่าฟังให้อาจารย์ออกปากพอ
เออ
แล้วใกล้ๆก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
ใกล้ๆก่อน500แล้วอาจารย์แนวนี่
มันตัวอีหยังเลยพี่น้องนี่สิ
เลขศูนย์อาจารย์มันบ่เต็ม
มันตัดไหมทูบมันตัด
ตัวอยู่
อยู่
อยู่
ตัวอยู่
อยู่กับหัวเนาะ
50ได้อยู่
ก็ถามมา
แสดงว่า50แล้วอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะ อยู่
50อยู่แล้ว
อยู่แล้วเพี้ยนเป็นว่าอยู่
แม่นโอ้ย500ได้อาจารย์เนาะ
แน่นอนแน่นอน
แต่อาจารย์สู้ไหมแท้
แต่ว่าถามมามากบอกกับมากอยู่เด้
ที่ไปจุดธูปอยู่ปราสาทโพนทอง
ครับจุด
อาจารย์เคยแตก
เคยแตก 50
50
อ๋อเคยแตก 50
ไปจุดอีกได้50 อีก
เนี่ย
รอบนี้ได้50
เออ
ก็นานแล้วนะที่ได้เนาะประมาณเกือบ3 ปีแล้ว
อืม
อืม
ที่เคยไปขอ ก็
ออก
คือไม่ได้ไปขอบ่อยนะครับ
อ๋อ
พอดีเมื่อวานนี่อาจารย์ผ่านไป
อืม
ก็เลยว่าไหวขอพรเพิ่นก็น่ามันออกพรรษาแล้ว
ครับ
เพราะว่าปกติออกพรรษาเนี่ยอาจารย์ก็จะไป
เนาะครับผม
มีเลขฝันกับเลข
ครับ
เลขจุดธูปพระธาตุโพนทอง อันนี้ฝันเนาะค่ะเนาะ
ครับ
กับเลขไห ไหยังก่อนกองถอย
อันนี้กองถอย อันนี้เลขโพนทอง
มีหลายเลข
เลขธูปโพนทอง 500 นะครับหรือว่า 50 นะครับ
แต่ว่ากองถอยนี่ติ 3434 ว่าซั่น เสียงกระซิบจากผี บาดอาจารย์ไปย่างรอบเบิ่งกองกะ เห็นอีกมันบ่ค่ะ
เห็นเมื่อคืนนี่นำมายังวะหลายแฮงผีนะ
โอ้ นำไป
ร้อย ร้อย ร้อยยังหน่อยพี่น้อง
โอ้ ฟังอย่างนี้หมด
เนี่ยร้อยยังหน่อย
ครับ
เป็นตาย้าน
เยอะจริงๆ นะ ตั้งแต่ไหแตกนี่ ที่นับไม่ได้นี่ก็เยอะกว่า 100 อยู่
ครับผม
อาจารย์พ่อเคยพ้อนี่ละหลายแฮง
ก็เป็นความฝันเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่
แต่เดี๋ยวเรามาตามตัวเลขอาจารย์ตัวแท้ๆ กันว่าของอาจารย์จะเป็นตัวไหนนะครับ
ครับ
ครับ เอาไง ขอขอบคุณอาจารย์ครับผม
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ